อดอาหารเป็นช่วงๆ แต่คุณไม่ได้ผลอย่างที่คุณต้องการแสดงว่าคุณอาจจะพลาดสิ่งนี้อยู่ก็ได้นะครับ วันนี้ต่อเจาะลึกเรื่องที่คุณพลาดและวิธีการแก้ไขให้ทุกคนฟังครับ เวลาที่คุณอดอาหารเป็นช่วงๆนี้ที่เรียกว่า intermittent fasting อ่ะ คุณจะปวดหัว อ่อนเพลีย ไม่มีแรง สุดท้ายพอคุณทำไปสักพัก สู้ไม่ได้ คุณก็ต้องล้มเลิกไปเอง ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ นั่นเป็นเพราะคุณกินน้อยไปในช่วงที่คุณต้อง บางคนคิดว่าอดคือลดแคลอรี่ แต่จริงๆ แล้วคุณต้องกินให้พอดีในช่วงเวลาที่คุณต้องกินอาหาร หลายคนพยายามดื่มกาแฟให้คุณตื่นตัว ใจสั่น แต่สุดท้ายคุณก็หลับยากฝืนอดโดยที่คุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลย บอกเลยไม่รอดครับ แก้แสนง่ายคือคุณเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหาร เช่น ผักสดธัญพืชกินเข้าไปเลยครับ ทานเยอร์บ้ามาเต้เพิ่มเติมทำให้คุณลดความหิว เพิ่มพลังงาน พอคุณไม่หิว การอดอาหารของคุณก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆ สบายๆ เห็นไหมล่ะ ง่ายนิดเดียว เพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหาร เพิ่มเยอร์บ้ามาเต้ รับประกันคุณจะเห็นความแตกต่าง สนใจไฟเบอร์ และเยอร์บ้ามาเต้สูตรเฉพาะ พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะครับ